เอ้ย you สั่งของมาขายจากเมืองจีนแต่ทำไมพูดภาษาจีนไม่เป็นเราก็มาคุยกันว่าในเมื่อเวียพูดจีนไม่เป็นแล้วเวียจะสื่อสารกับเขายังไงบังเอิญมัน late โดนตรวจเขา cancel order เรา
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ CTW ปิดตู้คุยสำหรับ EP นี้นะคะ ทุกคนอาจจะมองว่าแปลกตาสักนิดนึง เพราะว่าเรามานอกสถานที่นั่นเองนะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญสุด Exclusive มาร่วมพูดคุยในรายการ CTW ปิดตู้คุยของเรานั่นเองค่ะ เป็นหนึ่งในลูกค้าของ CTW CARGO ที่ใช้บริการของเรามาอย่างยาวนานนั่นเองค่ะ ขอต้อนรับคุณเวียนะคะ สวัสดีค่ะคุณเวีย
ค่ะสวัสดีค่ะ
รายการ CTW ปิดตู้คุยของเรานะ EP นี้คือสุด Exclusive มาก ๆ เลยที่แบบได้คุณเวียมาเป็นหนึ่งในแขกรับเชิญของเรานั่นเองนะคะอ่ะแต่ก่อนจะไปฟังนะคะ ขอเน้นย้ำรายการของเรากันอีกสักรอบนะคะสำหรับรายการ CTW ปิดตู้คุยของเรานะคะ เป็นรายการที่ให้สาระความรู้ความบันเทิง ไปจนถึงขั้นพูดคุยเมาท์มอยกันแบบนี้นั่นเองค่ะที่เกี่ยวกับประเทศจีนทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะในเรื่องของขนส่งอ่ะตลาดค้าส่งแฟชั่นสินค้า เอาเป็นว่าอะไรที่เกี่ยวกับประเทศจีนนะคะ เราจะมานั่งพูดคุยเมาท์มอยกันในคลิปวิดีโอนี้นั่นเองค่ะ ตอนเนี้ยตื่นเต้นแล้วอยากจะสัมภาษณ์อยากจะร่วมพูดคุยกับพี่เวียสุดๆแล้วนะคะ คุณผู้ชมพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ
ค่ะพี่เวียก็ตื่นเต้นค่ะ
ก่อนอื่นเลยอยากจะสอบถามพี่เวียนิดนึงว่า ตอนนี้พี่เวียทำธุรกิจอะไรอยู่คะช่วยเล่าให้ฟังนิดนึง
อ๋อหลักๆก็คือจำหน่ายอุปกรณ์เครื่องหนังค่ะพวก accessory ที่เป็นเอาไปผู้ผลิตกระเป๋า
อ่า อ่า
เข็มขัดรองเท้าอะค่ะเอาไปประกอบพวกงานโลหะพวก garment พวกเสื้อผ้าที่พวกเป็นงานโลหะทั้งหมดอะค่ะมีทั้งส่งทั้งปลีกค่ะถ้าแบบหน้าร้านไม่มีลูกค้าอยากแบบทำแบรนด์ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเป็นโลโก้ของแบรนด์ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถสั่งผลิตได้ค่ะ
อ๋อ อ่า อ่า เอาแล้วนะถ้าในอนาคตดิฉันอยากจะทำแบรนด์ขึ้นมาคือ นี่มี connection ดีๆแล้วนะคะมีพี่เวียแล้ว
<chuckles>
แล้วอย่างนี้พี่เวียรู้จัก CTW CARGO ได้ยังไง
โตมากับ CTW CARGO ดีกว่าค่ะยุคที่
อืม
CTW CARGO เพิ่งเริ่มก่อตั้งอะค่ะ
ค่ะ
ยังไม่ได้เป็น CTW CARGO ในทุกวันนี้การนำเข้าสินค้าจากจีนมาไทยอะค่ะยังมีคนทำน้อยน้อยมากๆคือแบบนับเป็น1
อ่า อือหือ อืม
2 3ได้เลยอะค่ะพูดง่ายๆว่าเหมือนพ่อกับบอสเป็นเพื่อนกันแล้วก็เหมือนชวนกันบุกเบิกทางด้านนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ณตอนนั้นมีพี่เวียเคยได้ไปจีนหรือไปดูสินค้าอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ไปค่ะช่วงแรกๆที่เล่าไปย้อนไปก็คือเหมือนลูกตามพ่อไปเที่ยวอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ่าแบบขอเกาะไปด้วยหน่อยอ่ะ
ขอกอบไปด้วยแบบ พ่อไปต่างประเทศไปจีนอยากไปด้วยอยากไปเห็นอยากไปรู้อยากไปเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนเป็นเหมือนเราตามเขาไปดูว่าแบบเออมันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้มากกว่าค่ะ
พ่อไปไหนไปด้วย อ่า ค่ะณตอนนั้นถ้าย้อนไป20ปีที่แล้วนี่การขนส่งยังมีแค่ทางเรือใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างนานกว่าจะมาถึงเมืองไทยและถ้าเกิดแบบมีพายุมีนู่นมีนี่
อ่า อ่าเหมือนช่วงนี้เลยอะไรอย่างนี้
ใช่มันก็จะแบบเลตไปแล้วเวลามันก็จะไม่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลำบากนิดนึง ถ้าเมื่อก่อนใช้ทางเรือแล้วปัจจุบันใช้เป็นทางเรืออยู่ไหมคะหรือว่าเปลี่ยนมาเป็นทางรถแล้ว
ค่าขนส่งระหว่างเรือกับรถมันก็แตกต่างกันเรื่องค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะอันนี้พี่เวียอธิบายให้เห็นว่าของพี่เวียเนี่ยมีทั้งหน้าร้านแล้วก็รับออเดอร์ที่เป็น
อาใช่ๆๆ
pre-order กับลูกค้าทีเนี้ยถ้าเป็นแบบงานหน้าร้านที่ไม่ใช่แบบว่าเรากำหนดวันส่งกับลูกค้าที่แน่นอนเพราะว่าพี่เวียมีทั้งลูกค้าที่ขายแบรนด์ในห้างแล้วก็ลูกค้าที่แบบเป็นทำงาน
ค่ะ อืมๆ
handmade ขายตามตลาดนัดหรือขายพวกแบบแบรนด์ของเขาเล็กๆอะไรเงี้ย
ค่ะ อืมก็เรียกว่ามีทั้งรายย่อยแล้วก็รายใหญ่เลยอา
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็หลังๆเนี่ยพี่เวียใช้ EK หรือว่าทางรถมากกว่าเพราะว่า
อา
ทางรถอะพี่เวียมองว่าเวลามันแน่นอนกว่าค่ะเหมือนระยะเวลาที่เราจะนัดกับลูกค้าแต่ถ้าเป็นทางเรือพี่เวียจะสั่งเฉพาะที่แบบเออเหมือนเราสั่งมาเพื่อขายหน้าร้านที่ไม่ต้องมีเวลาแน่นอน
ค่ะ อา อา สั่งมาสต๊อก
ใช
เหมือนเราคาดการณ์อยู่แล้วเฮ้ยสินค้าชิ้นนี้เราจะต้องสต็อกขายได้เรื่อยๆก็จะเป็นทางเรืออา
่ มันขายได้เรื่อยๆมีออเดอร์เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาทางเรือเพื่อแบบเออ save ว่าต้นทุนเราจะได้ถูกลง แต่จริงๆ แล้วข้อดีของ CTW เขาก็จะแจ้งลูกค้าชัดเจนนะคะว่าทางรถใช้เวลากี่วัน
อา
ทางเรือใช้เวลากี่วัน ถ้าเวลามันจะ late อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์เฉพาะหน้าหรือแบบว่าพยากรณ์อากาศเนาะหรือ่ว่าติดด่านตรวจอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม ใช อา แล้วทีนี้ overall ล่ะคะกระบวนการทำงานหรือว่าความสะดวกสบายในอดีตกับปัจจุบันเนี้ยมันต่างมากน้อยแค่ไหนคะ
อย่างที่พี่เวียเล่าว่าพี่เวียขายอะไหล่กระเป๋า เป็นงานพวกนี้มันจะมีการชุบสี
อืม ค่ะ
คือมันจะมีสีเงินสีทองสีเหลืองดำสีทองเหลืองนู่นนี่นั่นทีเนี้ยสมัยแรกๆอ่ะเหมือนพี่เวียบอกก่อนพี่เวียพูดภาษาจีนไม่เป็นเลย
ค่ะ อา
จริงๆอ่ะทุกคนอ่ะแปลกใจมากพวกเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักพี่เวียว่าเอ้ยอยู่สั่งของมาขายจากเมืองจีนแต่ทำไมพูดภาษาจีนไม่เป็นคือพูดไม่เป็นเลย
ใช่ส่วนใหญ่คนจะมีคำถามนี้ตลอดเวลานำเข้าต้องเก่งภาษาต้องเก่งอะไรอย่างงี้แน่เลย
<laughs> ว่า เออ พูดจีนเป็นไหมสั่งของจากจีนเนี่ยหยุดคุณต้องพูดภาษาจีนเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ก็เป็น
ค่ะ
trick อีกเนาะเรามีแบบ CTW เราไม่ต้องพูดจีนเป็นก็ได้
ค่ะ
<laughs> อย่างที่พี่เวียขายอะไหล่กระเป๋าอ่ะมันก็จะมีสีแยกไปว่าสีนิกเกิลสีนิกเกิลดำสีเงินสีทองนู่นนี่นั่นทีเนี้ยเราก็มาคุยกันว่าในเมื่อเวียพูดจีนไม่เป็นแล้วเวียจะสื่อสารกับเขายังไงก็ใช้ภาษาอังกฤษหรือใช้ภาษาคาราโอเกะซึ่งบางทีอ่ะคนจีนบางร้านเขาก็ไม่เก่งไม่ถนัดภาษาอังกฤษใช่ไหมคะเราก็เลยตั้งเป็นโค้ดเลข
ค่ะ อืม อืม ใช่ ใช่ อา
อย่างสีเงินเกรด
ค่ะ
A พี่เวียก็ใช้เป็น number 1 run ไปเลยค่ะ1
อา
ถึง 10อะไรอย่างเงี้ยอันนี้แบบสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนแบบร้าน
อา ค่ะ
partner ที่เมืองจีนซัพพลายเออร์ที่เมืองจีนแบบรู้แล้วเราเขียนแค่เนี้ยเขาก็รู้ว่าเราต้องการสินค้าอะไร
อา
รหัสนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆคนจีนพัฒนาเร็วมากนะคะพออีกปีเราไปเขาก็เปลี่ยนถนนก็เปลี่ยนวัฒนธรรมหรือว่าเทคโนโลยีบางอย่างเขาก็เปลี่ยนนานๆไปทีนี่คือแบบเปลี่ยนเร็วมากแล้วเขาพร้อมที่จะพัฒนาอยู่เสมอเหมือนเมื่อก่อนอ่ะเขาก็ไม่ได้คิดที่จะสื่อสารภาษาอังกฤษแต่เดี๋ยวนี้เหมือนถ้าไปอีกรอบนึงเขาพยายามที่จะขายของกับต่างชาติมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอย่างเรามี
อา ใช่ อา อือฮึ
cargo ที่แบบ ดีๆ ที่แบบว่ามีแอปพลิเคชัน มีแบบช่องทางในการสั่งของได้ง่ายขึ้น มันสะดวกมากๆเลย
กระบวนการขนส่งอะค่ะพี่เวียมันส่งผลต่อความสำเร็จของธุรกิจอะไรแบบนี้ไหมคะส่งผลมากน้อยแค่ไหน
จริงๆพี่ว่าการขนส่งมีผลมากๆเลยนะคะ
อืม
อย่างเมื่อกี้ที่พี่เวียเล่าว่าพี่เวียมีทั้งลูกค้าหน้าร้าน ลูกค้าที่ pre-order แล้วก็ลูกค้าที่เป็นแบรนด์
ค่ะ
อย่างลูกค้าที่เป็นแบรนด์เนี่ยเขาจะค่อนข้างซีเรียสเรื่องเวลา เขาอะต้องวางไว้แล้วแหละว่าของมาถึงเขาวันนี้เขาใช้เวลาผลิตกี่วัน
อืม
แล้วอีกกี่วันเขาวางตลาดนึกออกไหมคะ
วางร้าน
แล้วพี่เวียนัดเขาว่าของจะถึงวันที่ 15 แต่บังเอิญมัน
ค่ะ
late มันไม่ได้มีผลกระทบแค่ว่าพี่เวียส่งของเขาไม่ได้ แต่มันมีผลกระทบรายผลิตเขา เพราะว่าเกิดเขาเตรียมงานไว้แล้วว่าเขาจะผลิตเหมือนจ้างช่างแผนงานช่างไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อา
มันก็จะกระทบเป็นแบบ
ทอดๆไปเลยอืม
ทอดๆไปเลยพอมี EK มันง่ายขึ้น สมมุติทาง Cargo แจ้งเราว่า 5-7 วัน
ค่ะ
เราก็อาจจะบอกลูกค้าไปว่า 7-10 วัน เรามาเร็ว เราส่งเร็วเขา happy แต่ถ้าแบบมัน
ค่ะ
late 3 วัน 2 วัน มันก็ยังอยู่ในเวลาที่พี่เวียแจ้งเขาไว้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อา
บางเจ้าเขาก็เป็น pre-order แล้วเขาก็
ค่ะ
ต้องการสินค้าที่แบบด่วนนะคะ คือบางคนเนี่ยมาดูหน้าร้านแล้วชอบตัวนี้แต่สต็อกเราไม่ถึง ถ้าเกิดเรามีแบบเหมือนมี
อืม
power ที่จะสั่งให้เขาเร็ว เขาก็ไม่หนีเราไปสั่งที่อื่นอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อา คำถามต่อมาค่ะพี่เวนี้จะแบบอยากรู้มากด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงเหมือนกันเนาะปกติแล้วอ่ะเพื่อนจูหรือว่าคนรอบข้างจูที่เป็นผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่เวลาเขาทำธุรกิจเขาจะอยู่ในวงการเกี่ยวกับ makeup skincare ความสวยความงามซึ่งพี่เวียทำธุรกิจที่เป็น part อะไรแบบเนี้ยค่อนข้างจะดูแบบ แหวกแนวฉีกนิดนึงเรื่องยากไหมคะกว่าจะมาถึงทุกวันนี้ยากไหม
ถามว่าชอบไหมไม่ได้ชอบ <laughs> แต่ว่ามันเหมือนกับว่าเป็นมรดกแล้วกัน
ค่ะ อ่า
แล้วก็เหมือนกับคุณพ่อทำอาชีพเนี้ยมาตั้งแต่พี่เวียเล็กๆ สิ่งเนี้ยมันโตมากับเราอะค่ะแต่พอเราทำแล้วเรารู้สึกว่า
อืม
เจอผู้คนหรือว่าเจอลูกค้าที่ดีๆ เหมือนเราดีลกับลูกค้าแล้วเราประสบความสำเร็จมันเหมือนกับว่าเรา
ค่ะ
happy แล้วเราก็แบบทำแล้วเริ่มค่อยๆชอบ
เออ
แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่เราได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วงรอยต่อระหว่างที่คุณพี่เวียสานต่อจากคุณพ่อแล้วก็กว่าจะมาเป็นร้านเนี้ยค่ะเหมือนเป็นช่วงที่แบบวิกฤตนิดนึงไหมเอ่ย
ตอนที่คุณพ่อพี่เวียเสียค่ะ เหมือนพี่เวียเพิ่งเรียนจบเนาะ
อืม อืม
แล้วเหมือนกับว่าเรียนรู้มาแล้วล่ะ เพราะว่าเหมือนกับว่าพอพ่อพาไปบ่อย พาไปตลาด พาไปเมืองจีนอะไรเงี้ย
อืม
เราพอจะรู้แล้วก็เหมือนคุณพ่อสร้างมาให้แล้ว
อืม
เหมือนเราไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ใหม่ใช่เพียงแต่แค่เราต้องตั้งรับกับมันแล้วเดินไปต่อให้มันดีขึ้น
ศูนย์ อืม
แล้วที่พี่บอกสร้าง คุณพ่อไม่ได้สร้างแค่ธุรกิจนะคะ คุณพ่อสร้างมิตร สร้างเพื่อน
อืม
สร้าง partner สร้างทุกอย่างไว้ให้พี่เวีย ถ้าพ่อกับทาง CTW ไม่ได้โตมาด้วยกัน หรือ
อืม
ไม่ได้อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่แรก แล้วพี่เวียเป็น เด็กคนหนึ่งที่เดินเข้ามาติดต่อ
เด็ก
cargo อะค่ะ เขาก็ต้องแบบต้องดูเครดิตเราเนอะเอ๊ะนิดนึงใช่พี่ก็เลยบอกว่าบนความโชคร้ายเราก็มีความโชคดีอยู่พอโควิดทุกคนก็ไม่ค่อยได้แบบซื้อจับจ่ายใช้สอยพวกงานแฟชั่น
เอะนิดนึงเนาะ อ๋อช่วงนั้นคือหลายคนมากวิกฤตเยอะมาก
แต่ บางธุรกิจก็ปิดตัวลงแล้วก็บางแบรนด์ก็ถือว่าปิดตัวลงใช่ไหมคะแล้วมันก็เหมือนห้างปิดเหมือนคนก็ไม่ได้จับจ่ายใช้สอยของฟุ่มเฟือยอะไรอย่างนี้แล้วช่วงนั้นก็มีแต่คนอยากหาชุดตรวจแมสอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเพื่อนมาบอกว่าอ้าวเวียเราสั่งแมสมาขายกันไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่เวียก็เลยแบบเออน่าสนใจก็ดิวสั่งมาปรากฏว่าโดนตรวจตู้โดนตรวจแล้วเหมือนของกักอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเหมือนกับตอนนั้นเหมือนแมสขาดตลาดหายากอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มาตามกำหนดอะแล้วเหมือนพอช่วงที่แบบเขาปล่อยแล้วว่าคนใครจะเอาเข้ามาขายก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าของล้นตลาดแต่ของเราอะมันมาช้ากว่ากำหนดพอลูกค้าบางคนไม่รอเราก็ต้องแบบยอมว่าเขา
ถูก อืม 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 ค่ะ อืม อืม
cancel order เราเขาก็ต้องอยากได้ของเหมือนอย่างเมื่อกี้ที่เล่า lead time เนอะแต่พอดีตู้มันโดนตรวจมันก็ช้าโดยที่ไม่มีกำหนดอะไรเงี้ย
อือหือ
แต่ทาง cargo อะค่ะก็ช่วย support เหมือนกับว่า ในการที่แบบโดนตรวจโดนจับมีปัญหาอะไรก็ยกหูบอกได้ช่วยเคลียร์ได้อะไรประมาณนี้ค่ะพี่เวถึงบอกว่าทุกธุรกิจมันมีปัญหาแต่ถ้าเรามองปัญหาให้มันเป็นโอกาสว่าถึงมันจะแย่แต่เขาก็ยังดูแลเรา
อืม อืม ยังช่วยแบบนี้ด้วยความที่ต้องบอกก่อนว่าพี่เวียเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่จุ๊มมองว่าโหแข็งแกร่งมากเลยนะ <laughs> ผ่านมาหลายหลายหลายเจนเหมือนกันตั้งแต่แบบการสานต่อธุรกิจจากคุณพ่อการมาเรียนรู้ธุรกิจอะไรแบบนี้รวมถึงผ่านช่วงโควิดอะไรอย่างนี้มาด้วยอย่างนี้พี่เวียเป็นคนที่แบบเรียกได้ว่าเป็นคนที่มีภูมิระดับหนึ่งในอนาคตแบบนี้มีอะไรที่แบบมีความเป็นกังวลอยู่ไหมคะ
ถามว่ากังวลไหมไม่ถึงขั้นกังวลแต่รู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นแล้วพร้อมที่จะเจอปัญหาแล้วมั่นใจว่า
อ่า
ถ้าเจอปัญหาแล้วเราจะผ่านมันไปได้
อืม
เราพร้อมที่จะสู้
เราพร้อมละอืม
ใช่ใช่มากกว่าเรารู้สึก อบอุ่นที่เรามี partner ที่ดีมีคู่ค้าที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่า
อืม เป็นปัญหา
เป็นปัญหาใช่ใช่ใช่ค่ะ
ในฐานะที่พี่เวียเนี่ยเป็นหนึ่งในลูกค้า CTW CARGO ที่เรียกได้ว่าใช้บริการของเรามาอย่างยาวนานมากๆ อยากจะให้ คำสามคำหน่อยว่าเฮ้ย CTW ต้องสามคำนี้เท่านั้นนะ คำที่หนึ่งง่าย
ง่าย สะดวก
สะดวก
ปลอดภัย
ปลอดภัย
ก็คือง่ายกับสะดวกมันมาด้วยกันอยู่แล้วเนอะเพราะว่า
มาคู่กันของคู่กัน
ทุกคนต้องมีมือถือและมีแอปพลิเคชันอย่างเงี้ยคุณลูกค้าตามตอนไหนคุณก็เข้ามาดูเลยมันสะดวกมากอย่างสมัยก่อนต้องโทรแล้วแบบติด
อืม 20 ปีที่แล้วเดี๋ยวก่อน
20ปีที่แล้วหรือว่าต้องใช้เป็นอีเมล
ค่ะ
สั่งของอะไรอย่างนี้ต้
โอ้
องสแกนบิลแล้วก็ส่งทางเมลอะไรอย่างนี้เลย
โหแล้ว process กว่าจะได้สินค้าคือกินเวลาไปค่อนข้างที่จะนานอ่ะต่อไปปลอดภัย
ใช่ เกือบเดือนแหละ ปลอดภัยก็คือว่าเชื่อใจได้ค่ะ cargo ของเราแบบว่าเหมือนกับว่าไม่ต้องกลัวว่าแบบจะเป็นมิจฉาชีพเพราะสมัยนี้มิจฉาชีพก็เยอะเนาะแบบว่า
อืม ใช่
หลอกขายสินค้าหรือหลอกว่าตัวเองเป็น cargo นำเข้าได้อะไรอย่างเงี้ยแต่สินค้าอาจจะไม่มาถึงหน้าบ้านเราจริงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น3คำนี้เหมาะสมกับ
ค่ะ
CTW ค่ะ
อยากจะให้ฝากอะไรไว้หน่อยสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจอย่างเงี้ยค่ะสมมติเหมือนมีคนเข้ามาถามเฮ้ยพี่เวียนำเข้าสินค้าจากจีนอ่ะเป็นนำเข้าเป็นยังไงยากไหมจะต้องเริ่มต้นอะไรยังไง
คือคนที่ใช้คำว่าเริ่มต้นนะคะก็เหมือนเด็กเพิ่งหัดเดินเด็กที่เดินช้าเพราะไม่กล้าที่จะเดิน
อ่า
แต่ตอนนี้
อ่า
มี CTW ที่มีทีมงานแล้วกันที่คอยดูแลเราได้
ค่ะ อืม
สมมุติเราเพิ่งหัดเดินแต่เรามีคนที่คอยจับมือเราเดินมันก็จะง่ายขึ้น
ใช่
เราก็จะแข็งหรือโตขึ้นเร็วขึ้นอย่างเงี้ยค่ะพี่เวียก็เลยจะแนะนำว่าถ้าน้องๆคนไหนหรือผู้ค้าขายคนไหนที่แบบอยากทำธุรกิจค้าขายกับเมืองจีนอยากนำเข้าสินค้าจากเมืองจีนไม่ว่าจะเป็นแบบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออะไหล่เล็กๆเหมือนอย่างของพี่เวียเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นสินค้าที่แบบมีตั้งแต่แบบเล็กเท่าเข็ม
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อ่าใช่เยอะมากคือ detail เขาเรียกอะไร
แล้วก็ เยอะมากคือ
SKU มีหลาย SKU มาก
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนก็อาจจะแบบเอ๊ะสินค้าตัวนี้เราสั่งแค่เนี้ย cargo จะดูแลไหม cargo จะรับนำเข้าให้เราไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็ลองติดต่อมาที่
อ่า อืม
CTW นะคะจะมีน้องๆทีมงานคอย
ใช
support อ่ยู่เราลองพูดคุยคุณจะสั่งในรูปแบบไหนเหมาตู้ฝากตู้ฝากสินค้าอะไรอย่างนี้ค่ะ
เฮ้ย CTW CARGO ขนส่งอย่างเดียวไหมไม่ค่ะเพราะว่า
ไม่ค่ะ
เรามีทีมงานที่ support แล้วก็แนะนำดีมากๆคือไม่จำเป็นต้องรู้ภาษาจีนไม่ต้องเข้าใจในเรื่องของกระบวนการใช่ไม่ต้องเข้าใจในเรื่องของกระบวนการแค่คุณบอกว่าอยากจะนำเข้าสินค้าจากจีนอยากได้อะไรบอกคือขอแค่กล้าที่จะก้าวอย่าเพิ่งกลัวให้ลองก่อน
ใช่ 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 เรามีไกด์เนาะ อย่าเพิ่งกลัวใช่ค่ะแล้วคือเวียกล้าการันตีว่าแบบมั่นใจปลอดภัยแล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องมิจฉาชีพหรือเรื่องการหลอกลวงให้โอนเงินหรือว่าแบบฉันติดต่อกับบริษัทนี้แล้วจะปลอดภัยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม เมื่อกี้ใน part ของธุรกิจแล้วทีนี้ใน part ของเป็นผู้ใช้บริการ CTW CARGO บ้างอยากจะฝากอะไรไว้สักนิดนึงว่าแบบเฮ้ยอนาคตเป็นยังไงหรือว่าแบบเพิ่มเติมส่วนเติมตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าฝากให้ CTW นะคะเวียพูดได้เลยว่าเวียโตมากับ
เอาเลย
CTW
อ่า
โตมาทั้งชีวิตกับ CTW ก็ได้ครึ่งชีวิตที่เหลือ <laughs> เอ้ยครึ่งชีวิตที่โตมาแล้วกันเวียก็จะบอกว่าง่ายๆเลยค่ะคือ
ค่ะ
CTW พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาเมื่อก่อน
อืม
CTW ไม่มีแอปพลิเคชันเป็นการแบบว่าโทรแล้วก็คุยกันต่อสายหาของเชื่อเวียเธอค่ะแบบ20
อืม โทร
ปีเนี้ยเขามีประสบการณ์และเขาโตพอเหมือนวัยรุ่นที่มีประสิทธิภาพเหมือนเด็กที่เรียนจบมหาลัยแล้วกำลังมีการพัฒนาต่อไปในข้างหน้าก็เปรียบเสมือน
อืม
CTW เนอะตอนนี้ที่แบบโตเต็มที่แล้วพร้อมที่จะ support ทุกคนแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะก็คืออยากฝากให้
อืม
ลูกค้าใหม่ๆ แล้วก็ลูกค้าเก่าๆ มั่นใจใน CTW ค่ะ
ต้องบอกว่าขนส่งที่มีทุกวันนี้ cargo หลายๆ cargo มีเกิดขึ้นใหม่เยอะมากเยอะมาก
เกิดเยอะมาก แต่เราไม่รู้ว่าเราจะมั่นใจได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
คือบอสมีทีมงานที่ไปเดินดูว่าเมืองไหนเขาผลิตอะไรขึ้นชื่อ แล้วเป็นต้นทุนที่ถูกจริง ๆ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
คืออันเนี้ยบอสทำนะคะ บอสของ CTW ไปเดินจริง
ค่ะ อา
ๆ เหมือนตลาดเฟอร์นิเจอร์ต้องไปเมืองไหน
อืมอา
ตลาด
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าต้องไปเมืองไหน
ต้องไปเมืองไหน
ตลาดอะไรต้องไปเมืองไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะขนาดเป็นบอสยังไปเดินเดินเป็นวันๆเดินเดินเพื่อหา
อา แต่เรา อืม
แล้วเขาก็สะสมมาว่าเขารู้แล้วว่าถ้าลูกค้าอยากได้สิ่งเนี้ยเขาจะไปหาที่เมืองไหนหาที่ตลาดไหน
อืม
เพราะฉะนั้นท่านคุณเป็นมือใหม่ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วอยากได้ต้นทุนที่ถูก อยากได้แหล่งผลิตที่ถูกต้องที่ได้ราคาที่แบบคุณสามารถเอาเข้ามาแล้วขายต่อได้อย่างเงี้ยคิดว่าปรึกษา
อืม อืม
CTW ได้ค่ะ
สำหรับวันนี้คือบอกได้เลยว่าทั้งคุณผู้ชมแล้วก็แฟนๆรายการ CTW ปิดตู้คุยนะคะได้สาระความรู้ที่เต็มอิ่มแล้วก็อยากจะขอบคุณพี่เวียมากๆเลยที่มาแชร์ทั้งใน part ของผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจแล้วก็ที่มาแชร์ในหนึ่งที่เป็นฐานะลูกค้า CTW CARGO มาอย่างยาวนานด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องแบบขอขอบคุณพี่เวียมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ยินดีมากๆค่ะ
และถ้าใครนะคะสนใจที่อยากจะนำเข้าสินค้าจากจีนมาไทยหรือว่าเดินตลาดค้าส่งที่ประเทศจีนนะคะสามารถร่วมพูดคุยแล้วก็คอมเมนต์ได้ในคลิปวิดีโอนี้เลยค่ะสำหรับรายการ CTW ปิดตู้คุย EP นี้นะคะถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยและถ้าใครนะคะไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆจาก CTW CARGO อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะใจเจียน เนี่ยจากคำถามสุดท้ายนิดนึงต้องถามว่าพี่เวียทำยังไงให้หน้าเด็กได้ขนาดนี้คะว่าตัวจริงหน้าเด็กมากในกล้อง
อาย ต้องไม่เครียดค่ะ
เรามี
เพื่อนๆเคยไหมคะ เวลาที่เราไปเดินตลาดค้าส่งที่จีนเนี่ย และเราไม่รู้ว่าสินค้าตัวเนี้ยรับผลิต OEM หรือเปล่า แต่ไม่รู้ว่าจะสอบถามว่ายังไงศัพท์จีนต้องรู้วันนี้ขอเสนอคำว่า请问你接受 OEM 生产吗请问你接受 OEM 生产吗แปลว่า ขอโทษนะคะ คุณรับผลิต OEM หรือไม่ อย่าลืมมาทดลองใช้กันนะคะ再见
CTW CARGO.